นี่พี่น้องเอ้ย คักอีหลีอัน ป้าตัวคักอีหลีพี่น้อง ป้าตัวพี่น้อง สองฟองพี่น้อง
ฝนตกมันจะไปเปื่อยแน่เนาะ
ว้า คักอีหลีเนาะ
ฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะ
ว้าดู ป้าตัวพี่น้อง ขาวจั่วเลยพี่น้อง พี่น้อง คักอีหลีพี่น้องป้าตัวพี่น้องมีแต่ไข่มันพี่น้อง ป้าสามอันเลยพี่น้อง คักอีหลีพี่น้องเอ้ย เด้พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวไทแดงคือเก่า มื้อนี้บ่าวไทแดงก็เข้าป่าบ้านกลางเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง ไปกับสาวแก้วคือเก่าพี่น้อง
สบายดี
นี่ก็ไปหาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย จักสิได้เดี๋ยวบ่ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ต้นตุโมพี่น้องเอ้ย เป็นยา ลีกระเพาะหรือว่า ทั้งเป็นยา อันปัวอัน เขาว่าลิชิดวงความพี่น้อง ว้าวพี่น้อง เจอเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ว้าวดู คักอันนี้พี่น้อง งามๆมาก็ขึ้นพี่น้อง
ที่งาม
ว้าวงามดีเนาะ
นี่ก็แม่น
โอ้ อยู่พุ่นกับแม่นพี่น้อง สับกาดีใจแห้งดีฮะ
ช่องดอกเลย
โอ้คักอีหลีพี่น้อง งามอีหลีพี่น้อง ว้าตัวงามคักอีหลีพี่น้องอันนี้ล่ะไข่มันพี่น้อง ไข่ละโงกพี่น้อง ป้าตัวคักอีหลีพี่น้อง ว้าขาวจั่วเลยพี่น้อง สาวอายุ15ยังบ่ขาวต่อพี่น้อง มาหาแถวป่าโคกพี่น้องเอ้ย บ้านซับแก้วจะเป็นโคกเป็นลงพี่น้อง บ่คือบ้านบ่าวไทแดงพี่น้อง ป้าตัวขาวจั่วเลยพี่น้อง สองดอกเฮียงกันพี่น้อง
สองดอกสามดอก
ป้าตัว
อันนี้กำลังไข่นี่ เห็ดละโงกมันจึงเป็นแนวนี้
สองลองเฮียงกันพี่น้อง
มีแต่กำลังไข่นี่ มีแต่ดอกงามๆ
มีแต่ดอกงามๆเนาะ
มันกำลังไข่ ป้าเห็นลายดอกเนาะ
ป้าครับนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ครับอีหลี มีแต่ไข่พี่น้องครับอีหลีพี่น้อง ป้าทุกคักอีหลีพี่น้อง โอ้คักอีหลีพี่น้อง
มีตั้งแต่นี่
ว้านี่แต่เคิร์ฟอีกพี่น้อง ปะโถดีทำเลยพี่น้อง
สามดอกเลยนี่
โอ
แต่มันยังบ่ทั้นออกมันยังเป็นไข่มันนี่
คักอีหลีเดี๋ยวจำดำเลยพี่น้อง โอ้งามคักอีหลีพี่น้อง ตายคักอีหลีคักอีหลี
เห็นแล้วดอกหนึ่งเลย
ป้าเป็นไข่เลยพี่น้องเอ้ย
มันกำลังไข่
เห็นดอกเดียวกันบ่
เห็นแต่ดอกเดียวนี่
โอ้คักอีหลีพี่น้อง เจอเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
เห็ด พวกให้ตาบ
เรียกว่าเห็ดตาบพี่น้อง ฟ้าทุกคักอีหลีพี่น้อง
เห็ดตาบนี่เอาง่ายๆเลยนี่
ว้าทุกคักอีหลี
มีบานหมดเลย
ว้าเราหวานหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
บานก็ย่ามาแกงเนาะ
ถ้าขายเขาไปชื่อแล้ววะ
เขาไปซื้อแล้วเอ้ยตอนนี้แล้วนี่
โอ้แกงกินพี่น้อง
เน่าหมด มาแกงกิน
จะเป็นปลาโขกมาเลยพี่น้องเอ้ย ปลาเป็นโขกมาเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง
สองดอกนี่
อีกสองดอกพี่น้อง หรือว่าสองโฟงพี่น้อง
เอาเห็ด
เด้พี่น้อง
บ่สุดซั่น
คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย
เห็ดก็เห็ดเนาะ
เฮ็ดก็เห็นพี่น้อง โทรศัพท์บ่าวไทแดงก็บ่ได้กันน้ำพี่น้องก็ ยานเปียกน้ำแน่ก็พอไปนั่นพี่น้องเอ้ย เด้พี่น้องงามอีหลีพี่น้องพี่น้องมาเจอ รอที่ละโงกพี่น้องไป ป้ามีแต่ตัวไข่พี่น้องชาวแก้วคุดไป คนไกลชิมาเลยพี่น้องต้องได้ญาติเขานิดนึงพี่น้อง โอ้พี่น้อง
สั่นแล้วบ่ทันเขานี่
ว้าโธ่ยานบ่ทันเขาพ่อพนันพี่น้อง โอ้คักอีหลีพี่น้อง ว้าโธ่พี่น้อง ช่องโฟงพี่น้อง
ฝนตกมันจะไปเปื่อยแน่เนาะ
ว้า ข้างนี้เนาะ
ฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะ
ว้าดู นี่พี่น้องทั่วหมดเลยพี่น้อง ไก่กับยาสมุนไพรพร้อมพี่น้อง นี่ เรียบเลยพี่น้อง
อันนี้เห็ดละโงกสีเหลืองเลยนี่
ตัวนี้นะ โอ้ คักอะไรนี่
แต่มันกำลังคาย
กำลังไข่พี่น้อง
เห็ดละโงกสีเหลืองอันนี้นี่
เอ้พี่น้อง
สีเหลืองๆแล้วเนี่ย
คักอะไรฝนตกก็แห้งอีนี่เนาะ
แม่มันสิไปเปื่อยในฝนตกถึกเมื่อคืนนี้
ยานโทรศัพท์เปียกก็พอไปนั่นพี่น้องเอ้ยเนื่องจากโทรศัพท์ว่าแท้ก็บ่ได้กันน้ำพี่น้องกันน้ำบ่ได้หั่นนะ
เมื่อคืนเลย
ว้าตัวส่วนตัวนี้หันมันแก่แล้วพี่น้องเราจะเอาบ่ได้พี่น้อง อันนะเราก็บ่ฮู้คือกันว่าเมื่อยังกินได้หรือบ่กินได้หั่นนะก็เลยว่าบ่ได้เอาพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่ได้เอาตัวแก่พี่น้องเอ้ย ตามพี่น้องเอ้ย ดินหวานเสาแก้วนี่ขุดง่ายง่ายพี่น้อง
ดินทราย
เนื่องจากเป็นดินทรายพี่น้อง
มันออกหลายเนาะ
ออกแต่ช่องโพงพี่น้อง ว้าทองงามอีหลี ดินหวานเสาแก้วดินทรายพี่น้องขุดง่ายง่าย พี่น้องมาเจอเห็ดละงูอีกเทื่อนึงพี่น้อง
มีเห็ดสามดอก
เอ้เอาขาวๆเลยพี่น้อง ว้าว ฝนก็ตกแห้งขนาดพี่น้องยานโทรศัพท์เปียกก็พอขนาดพี่น้อง เนื่องจากที่โทรศัพท์บ่ได้กันน้ำพี่น้อง ว้าว คักอลีเนาะ
งามอลีได้สามดอกอยู่ เขาเอาเลยนี่ เห็ดเพิ่งอันนี้
ว้างามอลีพี่น้อง
งามอลี
ฝนตกก็แห้งอีดีพี่น้อง ฝนตกก็งามฝนตกก็ฝนตกแห้งฝนตกแห้งอีดีพี่น้องเลยว่าแถลงก็เปียกหมดเลยพี่น้องสแกลคือกัน
เปียกหมด
โทรศัพท์ก็บ่ได้กันน้ำพี่น้องเลยก็ยานโทรศัพท์เปียกในพี่น้อง อันตอนไหนที่ท้ายก็เอาอันนา เอาออกจากถุงยางพี่น้องแล้วก็ท้ายแล้วก็เอาถุงยางใส่พี่น้องเลย พี่น้องมาเจอเห็ดละงูพี่น้อง ว้าทองงามอีดีพี่น้อง
จักดอกนี่สามดอกเนาะ
สามหลอกพี่น้อง
เห็ดละโงกสีเหลือง
เห็ดละงูสีเหลืองเห็ดละงูอันจะมีสองสีเนาะ สีเหลือง
สีเหลืองสีขาว
แล้วก็สีขาวพี่น้อง ความแฉบคือกันบ่
คือกันหันแล้ว
พอแสดงกับผู้คือกันบ่แม่นทินของบ่แสดงพี่น้อง
แต่ตัวสีขาวมันจะใหญ่
สีเหลืองน้อยบ่
น้อย
เด้พี่น้องเอ้ย
สามดอก
ป้าดคักอีหลีพี่น้อง ฝนก็ตกเนาะ
เปียกหมดชงเชือก
เปียกหมดเลยพี่น้องโทรศัพท์ก็อะไรเอาถุงยางปกพี่น้อง เด้เชียให้เบิ่งพี่น้อง เด้ถุงยางที่ปกโทรศัพท์พี่น้อง แล้วก็เวลาที่ถ่ายเขาก็เอาออกมาพี่น้องฝนตกแห้งอีนี่พี่น้อง นี่ก็เป็นป่าเป็นโคกเลยพี่น้อง ก็ เนื่องจากฝนตกก็ว่าแพงก็ยังไปหาเห็ดพี่น้อง อันนี้เขาจะว่าเห็ดเพิงพี่น้อง
ดอกงามๆ
คักพี่น้อง ว้างามอันนี้พี่น้อง
อันนี้ก็เห็ดเพิ่งคือกัน
เพิงแดงพี่น้อง
เพิ่งแดง อันนี้เห็ดเพิ่งย้อยอันนี้ กินก็ได้คือกันนี่ บ่เบื่อตัวนี้ ป้ามันแก่หมดเลยนี่
เนาะ
ยังเอาได้อยู่ตัวนี้ แก่หมดเลยนี่
รีบมาแกงกินเนาะ
ฉันมียังแกงได้อยู่ เห็ดอันนี้มันแก่แล้วเขาจะแกงมันเละได้นี่
ป้าเนาะ ลายที่สลายมันเถาหมดแล้วเนาะ
แม่นมันแก่หมดละ
สลายดีพี่น้อย
ลายอะไรเลยนั่นมีหมดนะ
ทั่วหมดเลยแถวนี้ สลายที่มันแก่หมดแล้วพี่น้อย
เข้าไปเขาก็ไปเจอจักเทื่อ บ่เข้าหาอยู่นี่
ตัวใดที่มันเถาแล้วจะเขาจะเอาพี่น้อง เนื่องจากที่เขาเอาเมื่อแกงกินนะมันจะเละหมด
สิเละเละเห็ดอันนี้นะ
เละหมดเลยพี่น้องเอ้ยมันจะเปื่อยหมดเลยฮะนะ นี่พี่น้อง อันนี้เขาห้องเห็นยังอันนี้
จังหวะ
เห็นยัง
เห็ดละโง้
เห็ดละโง้อ่ะ โอ้นี่ฟอนนึงอีกอันนี้พี่น้อง ว้าวงามพี่น้องเอ้ย ว้าว เนาะ ว้าวพี่น้อง เป็นโชว์ของชาวแก้วแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็ดละโง้นี่ มันจะเป็นนั่นนี่นี่
ว้าว
เห็นมันกำลังออก
ว้าวพี่น้องพอเจอนอนเฮ็ดคือเก่าพี่น้องเห็ดละโง้พี่น้องกำลังขึ้นพี่น้อง ว้าวงามเลยพี่น้อง
จักดอกสามดอกเนี่ย
สามดอก โอ้พี่น้อง
นี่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 
ว้าวนี่ก็แม่นพี่น้อง ว้าวคักอีดีพี่น้อง โอ้คักอีดีพี่น้อง คักอีดีพี่น้อง
พุ่นฮอดพุ่นได้ได้นี่
พี่ชายโอ้ชุดหมดเลยแถวนี้พี่น้อง นี่ก็ลอกมันพี่น้อง เอ้พี่น้อง ป้ามีแต่ไข่มันงามๆเลยพี่น้อง
แม่
โอ้ยขาดแล้วพี่น้อง
<laughs>
โอ้ยสิหลายอี
ไม่ต้องเปาะ เห็นแต่อันเดียวนี่
ว้างามอีหลีพี่น้องว้าเท่าพี่น้อง ขาวจั่วเลยพี่น้องว้าเท่า ขักอีพี่น้อง ว้าเท่า
เห็นแล้วมุกอะไรใหญ่ๆตอนนี้
เห็ดละงูใหญ่พี่น้อง โอ้โห ขักอีหลี ว้าเท่าใหญ่ขักอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ขักอีหลีขักอีหลีพี่น้องคัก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  ว้าเท่าพี่น้อง ขาวจั่วเลยพี่น้อง พี่น้อง คักอีหลีพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
อันนี้แม่นคืออะไรแม่
ว้าจุ่มเลยพี่น้อง
ตัวนี้ดิ
ตัวนี้ก็แตงแหงพี่น้องแกะบ้างแกะ
รุ่นอันนี้ก็แม่นวะ
ดูมาโอ้ยแมนได้พี่น้อง
แม่นแท้นี่
ป้าเท่าลายขนาดพี่น้อง โอ้ คัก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  นี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่คักอีหลีพี่น้อง โอ้คักอีหลีพี่น้อง ป้าโธ่
จุ่มไปจุ่มไปจุ่ม
คักอีหลีงามอีหลีพี่น้องเอ้ย
ผู้เห็ดละงูเห็ดสีเหลืองสีขาว
สีขาวพี่น้อง
สีขาวนี่
สีขาวพี่น้อง ป้าโธ่เห็ดงูสีขาวพี่น้อง งามอีหลีพี่น้อง ป้าโธ่พี่น้อง ฝนก็หากระเช้าตกพี่น้อง เปียกหมดเลยพี่น้อง ยานโทรศัพท์เปียกก็พอปานนั้นพี่น้อง เนื่องจากที่โทรศัพท์บาแทงบ่ได้กันน้ำพี่น้องกันน้ำบ่ได้พี่น้อง ว้าดอกไม้ก็งามพี่น้อง งามอีหลีพี่น้อง ป้าโธ่พี่น้อง ลายอีหลีเห็นนี่พี่น้อง เสียดายที่บ่แม่นเฮ็ดเป็นกินพี่น้องเป็นเฮ็ดเบื่อพี่น้อง เราต้องสังเกตพี่น้อง ถ้าเอาไปกินนั่นมันจะเบื่อพี่น้อง เสียดายอีหลีพี่น้อง นี่ก็มาหอดทงหน้าของพ่อชาวแก้วพี่น้อง นี่ก็ทงหน้าของพ่อชาวแก้วหรือว่าทงหน้าชาวแก้วตั้งแต่ก่อนพี่น้อง นี่ก็เทียงหน้าเพิ่นพี่น้อง ชาวแก้วก็มานั่งพักอยู่เทียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ใครพ่อมา ง่วงมากินกาเพิ่นจนสิหมด
มานา ลบพ้น ก่อนพี่น้องแล้วก็ งัวหั่นน่ะมันมากินกาจนสิหมดเลยพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าชาวบ้านแถวนี้เขาเลี้ยงงัวน่ะเขาจะปล่อยทั่วที่พี่น้องแต่ว่าตะกานี่จะบ่ได้หัวพี่น้องเอ้ย งัวก็เลยว่ามากินพี่น้อง หลังจากที่เฮารีพ้นแล้วเฮาก็กลับมาหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง เนื่องจากที่เฮายานโทรศัพท์เปียกพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเขารีห่มก่อน แล้วก็มาหาเห็ดอีกทีนึง ฝนเช้าตกแล้วพี่น้อง เอ้พี่น้องงามอีหลีพี่น้องเอ้ย คักอีหลีพี่น้อง
งามอยู่เห็ดดินมัน
โกพี่น้อง ป้าตัวที่โกใหญ่พี่น้อง เอ้พี่น้อง ใหญ่แห่งนี้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง
ยัง
ตัวที่โกใหญ่ป้าตัวพี่น้องมีแต่ไข่มันพี่น้อง ป้าสามอันเลยพี่น้อง คักอีหลีพี่น้องเอ้ย เด้พี่น้อง คักอีหลี
ละงู
เฮ็ดงูบ่
ละงูขาวนี่
เด้พี่น้องผลงานของบ่าวไทแดงในสาวแก้วพี่น้อง ในชั้นนี้พี่น้องในเต็มกระตาพี่น้อง มีแต่เห็ดเพิงแล้วก็เห็ดละโงะพี่น้อง แล้วก็เห็ดลิ้นพี่น้อง มันมีสามอย่างพี่น้องอยู่นี่ ตัวเป็นไข่มนหันแม่นไหม ไข่เห็ดละโงะพี่น้อง เพิ่นว่าหาก็เป็นปูมันนะเขาจะห้องว่าเห็ดไก่พี่น้องไข่เห็ดละโงะพี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้มาฮอดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบใจ FC ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่ ที่เข้ามาติดตามรับชมคอยเป็นกำลังใจให้บ่าวไทแดงและสาวแก้วมาตลอด ตัวไรที่เฮ็ดผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้า สบายด
สีบายดี